โอ้โหพี่น้องครับโอ้โหมันลุมครับพี่น้อง มึง วาย นี่นะมึงหน้าหมีหมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เอา
อะไรอ่ะ
วาย ไอ้มันลงแล้วพุล่าแต่มันลงแล้วพุล่า
ไม่รู้อะ
มันส่องใหญ่เลยมันส่องใหญ่เลย
ฮะจะไปรับได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยมันลงแล้วพุล่า เฮ้ยเปิดกล่อง อุ๊ยฮิวบิลลี่
โอ้โห
มาเหรอ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
อุ๊ยใครอะ อุ๊ยได้กล่อง
ไอ้
อ๋อเดี๋ยวมึงเป็น what อ้าวไอ้นี่เตะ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 เดี๋ยวตี อุ๊ยไม่นะ ไม่เอากู
กูเจ็บอีกแล้วกูเจ็บคนแรกเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้ติ๋มติ๋มนี่หว่า ติ๋มติ๋มนี่หว่าติ๋มนี่หว่า
อะแล้วใครเข้าตู้
เฮ้ย ติ๋มนี่หว่า
อะไรเหี้ยนะเข้าตู้ไอ้เหี้ยนี่
เออนี่แตก
อันนั้นเต้แน่นอน 100% ทำไมเต้ตัวเหลืองอะ
ขาดสารอาหาร โอ้โหไม่มีใครปั่นไฟเลยอ่ะพูดเล่นพูดเล่น
ปันยูปันยูปันยู ปันเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย
แม่ง UI กูเล็กจังวะ มองแทบไม่เห็นเลยนิโคลัสช่วยหน่อย
เอายินดีใครเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณติ้ง thank you โอ้โอ้
เต้เอา
ไอ้กูจะพูดอะไรเนี่ย
ไป
ฮะ ฮะ
เต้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 
ไอ้มัน
มึงอะไรใครอะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย จังหวะนี้อ่ะ
ช่วยเลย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 
ไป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 
ฮิว
let's go ไปเฮ้ยไปไปดิ ไปสิ บ้านฟ้าก่อนเอ้า เอ้า
มันไล่ให้มันไล่มันไล่ให้มันเก่งมันเก่งให้มันเก่งมันเก่ง มาดิครับมาดิครับมาดิครับน้องมาดิครับมาดิครับมาดิครับผมเก่งมากครับ
กูควรผิดกูรู้สึกผิดดีไหมเนี่ย
โดนกระบาลแล้วโดนกระบาลแล้วอะไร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 เฮ้ย ทับแม่งเลยกันมันใส่ ทีม
ค่อย แป๊บนึง
เฮ้ย หลุดปะ
โอ้โห
เสียงอะไรวะ
อีกหน่อยก็ตายแล้วเนี่ย
มีคนมาเต้มีคนมา
ว้าว
ว้ายพ่อสวัสดีครับ
ว่าต้องรู้ละ ต้องรู้ละฮิวิลลี่อยู่ไหน
เอา
ต้องฮิวแล้วฮิวิลลี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
อุ้ยตายหมดแล้วว่าเหลือ 3 คนเอง อยู่บ้านฟ้าเหมือนเดิม เอ๊ะเดี๋ยว
กูลงมาหามันทำไมวะ
ว้า โอ้โหย โอ้ย
เฮ้ย เออก็ดูเอง มันคือมันทุยมันคือ skill อะไรอ่ะ
คือ skill ของหมอ
ไม่ได้ละคิดว่าไม่ได้ละ
โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับโอ้โหมันลุมครับพี่น้อง โอ้มึง ว้าย ช่วยกันเร็วๆ
เฮ้ยไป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  เฮ้ยฮิวฮิวบิลลี่บิลลี่
โอ้โห ทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ย
เมสรันเนอร์ ด่านโอนิกิริด้วย
เฮ้ย
Hi.
เอาไอ้เหี้ยนี่ แย่งกูหาลาก อุ้ยกระต่าย
เห็นละกูเห็นละเห็นละ <laughs> เห็นละ
Bye, have a great time.
เอ้า
เอา
กลัว อะไรวะ เอ้าอ๋อกดเฟส
โอเค งั้นก็ดีเลย
เห็นไหมเมื่อกี้ ไม่เห็นหรอกเนาะ เห็นด้วยเหรอครับ
เอาปั่นได้คนเดียว
เอ้า
เวรกรรม
สุดเมื่อกี้มึงเห็นหรือไม่เห็น อย่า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  ไม่โดนหรอก นี่นะมึงหน้ามีหมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เอา
อะไรอ่ะ
ว้าย ไอ้มันลงแล้วพุล่าแต่มันลงแล้วพุล่า
ไม่รู้อ่ะ
มันส่องใหญ่เลยมันส่องใหญ่เลย
ฮะจะไปรับได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยมันลงแล้วพุล่า มันกดแขนยังหนักมันกดแขนยังหนัก
มันบอกว่าคนนี้ใช่เลย
เอ้ามาทำไมไม่ลงอ่ะไม้หนักเลย
เออน่าจะหนักเกินไป
ทำไมมันกระตุกจังวะเกมเฮียนี่ อ้าวไม่เห็นโอเค
ผมแย่ มีคนไปสู้ที่น้องสาว
ไอ้เหี้ยคอเด็ด คอเด็ดไม่เดินเนียน ไม่ได้คอเด็ด
มันจะมาทางนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะมาทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
คอเด็ดมันเห็น
<laughs>
คอเด็ดอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆ นิ่งๆเออ มันไม่เห็นหรอกโง่ ไฟอะไรวะบ ไปดิครับรอเฮียเลยอะ โอ้ย เอาเอา
ดูทรงกูโดนแน่ๆเลย
เอาหลุด
กูเดินมาอย่างนี้กูโดนแน่ๆเลย
เอาเกม crash <laughs> เอาเต้เกม crash <laughs>
What
โอ
อะไรกันครั้บ
ย ปาหลับมาฟาร์ม <laughs> แต้มเลือดกัน มันน่าจะดีได้เนาะ
นักวิ่งได้ตังค์เยอะ
มันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันน่าจะ เปิดหน้าอัพตัวละครได้เนาะ
ผังเลือดเหรอ
เออ
ก็ได้นี่
อ้าว <laughs> โอเค
ก็ได้ไม่ใช่หรอ
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่หรอ
<laughs> โอเค
อ้าวเลยเหรออ้าวเลยเหรอ
ไว้ด่านใครอ่ะ
ไมเคิล ไมเคิลกูกราบ
ไม่ใช่ด่าน ไม่ใช่ไมเคิลด่านของ อ๋อ ด่านของอันนน
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามันไพ่มาได้ไมเคิลอะ
เฮ้ย มีไมเคิลเดือกี่ ไมเคิลไม่เข้าไปปีสองนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละ เวสเกอร์ โอ้โหเล่นทางตรงนี้กูตายดิ
ฟิกเกอร์ใครวะ
อ่ะเวสกับเวส โอ้ยไบไอ้
มีคนช่วยเต้ยังไง
ใครช่วยมีใครช่วยบ้างเฮล
เอาไม่มีเลยเหรอ อ้าวมึงรู้ได้ไงกูอยู่นี่ไอ้ <laughs> อ้าวเขาไม่อะไร
เร็วจะตกเฟสแล้วเร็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 ว
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก มาไปช่วยนู่นก่อน ลงมาลงมา
มาโต๊ะจีนลิงโต๊ะจีนลิง
อ้าว เออไปเลยโอ้ย
เอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ กูไปละกูไปละ
เฮ้ยมองหนามากเลยอ่ะ
เออหนาวจัด
นี่นะมึง เกมกากเกมกาก โอ้โห กูโดนลุมล้อม
เนี่ยเข้าใจความรู้สึกหรือยังอ่ะ
ไอ้ฟ้ามันเห็นเราฟ้ามันเห็นเราฟ้า
หลอกมันเนอะ
มันนี่ไง
เอาแล้ว ไอ้เฟอร์มินอีกตัวนึงไปไหนวะ
เต้มันมา
ไปแล้วไปแล้วเอา
อ๋อยังไม่อยู่กู
เฮ้ยเอาเฮียละโอ้โหโดนดักหน้าไม่นะ กูโดนละกูโดน ละ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่เราอยากตายแต่เราไม่อยากตายแต่เราไม่อยากตาย เรากลัวตายเรากลัวตาย
โอ๊ ย ไอ้บ้าเอ้ยดูดิมันจะทำยังไงเหลือคนเดียวเนี่ย
สองคน
เอาเหรอ
ก็ไอ้เฟิร์มิงกับเราไง เอ้า
อยู่ใน อยู่ที่เดียวกันด้วย
อยู่ที่เดียวกันเลย อ้าวไม่ได้
อ่ะ
รู้แล้ว
เรียบร้อย
ใครตัว
เตรียมรับกรรมไว้ได้เลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยกลัวตายกลัวตายกลัวตาย
ข้อหาซ่อนตู้ตอนกูวิ่ง
เรากลัวตายเรากลัวตาย กูกลัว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  ยืนฉี่แม่งเลย เราสู้ไม่ได้หรอก มันเฝ้าคนละประตูมันก็ได้แล้วอ่ะ
อ่า
เห็นเนาะ
สัมผัสได้ถึงความอันตราย
ไม่หรอกกี้โม จะเปิดยังไงอ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะ
สโนเลสอ่ะ
เอาเปิดดิเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วกูบังให้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิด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 
มันเปิดอ้าว
เร็ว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 กูขอร้องเร็วเร็วได้โปรดได้โปรดเร็วกว่านี้กูขอร้องได้โปรด เร็วเร็ว
เฮ้ยรอดอยู่แล้ว
ไป
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว
มาดิ ไปแล้วแล้ว
เฮ้ยย่อด้วยย่อด้วย
ไอ้น้ำพวกกูรอดไอ้เหี้ย พวกกู พวกกลัวความตาย พวกกูแอบอย่างเดียวยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ รู้ไหมเต้เรากับไอ้เฟิงอ่ะเราอยู่บ้านไอ้อยู่ในอาคารที่นั้นตลอดเวลาเลย
หึ อืม
ไม่ไปไหนเหี้ยแอบอยู่ด้วยกัน
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้โอไม่เคยกินตับเหรอ
ไม่ผมไม่กินผมไม่กินตับไม่อร่อย
อืม
ผมชอบกินเนื้อแบบไม่ติดมัน
แต่พี่รู้สึกถ้ากินตับเยอะไป หน้าเราจะชาหัวเราจะชา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ แต่ถ้ากินตับอะถ้ากิน
ทำไมธาตุเหล็กมันสูงเกินไปอยู่
เยอะกว่า เยอะกว่าสองไม้มั้งก็ได้แบบโอ้ไม่ไหวแล้วหน้าชาปากชาขาชา
พี่อาจจะโดน พี่อาจจะโดนแม่ค้าวางยาก็ได้นะใครไปรู้
เออ ไม่อะ
ข้าจะใส่ไซยาไนด์ให้กิน
เออ พี่ให้แก่
คีประมาณ21 22ได้มั้ง
ถ้าคุณไอแก่แล้วกูอะไรเนี่ย
นี่ไง
กูไม่รอทวนเลย
พี่จะ 30นะครับ
เออผ่านช่วงวัยหนุ่ม
ผมอายุ2 ขวบครับ
ไหนผีคนไหนอยากโจ๊กจังเลยสักพักโดนคนแรก
อ้าวก็จัดเลยดิ
แต่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอไฟฉายเนี่ย
เฮ้ย
แล้วใครพับไม้มันเล็กอ่ะ
เอ้าพับไม้ทำไมอ่ะไอเซอร์
นั่นดิ
ถ้าทำไมไอเซอร์ไอ เสือดาวมันอันนี้โอ้ยเดี๋ยวเวเกอร์เยอะ
เอา
มันพับทำไมอ่ะ อย่างนี้ก็แตกดิครับ
โอ้โห
ไอเสือดาวเรียกแขกอ่ะ
เออ
ใช่เหรอมึงนี่นะมึงน่าเป็นหมา
แล้วใครโดน
ไอเสือดาวเรียกแขกอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ถือว่ารวดเร็ว
ไอเสือดาวเรียกแขก ตัวไม้มันเลยมึงเนี่ย ไอเหี้ย
เรียบร้อยโดนคนแรกเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอมโอมช่วยด้วยโอม
โอ้ shit โอ้ shit
อยู่ไกลมากพี่อยู่ไกลมาก มีคนไป ช่วยแล้ว
holy shit
ฮัลโหล
มันมาแล้วเห็นหรือเปล่ามันอยู่ข้างหลังอ่ะเห็นว่าสองคนเลยน่ะรีบคิวเลย
ไหนไม่เห็นมันโง่มันโง่ไม่เห็นมันไม่เห็นหรอก สูบไม้มาเล็บพับไปแล้วเหรอ
มา พับไปแล้วพับไปแล้ว
พับทำเหี้ยอะไร ไม่ประเด็นคือไอเสือดาวพับไม่เท่าไหร่นะมันโดดหน้าต่างเรียกด้วยพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
โอ้คุณไอ กูบิน
กระเด็น
ต่อหน้าต่อตากูเลย
ใช่
ไอตัวกรอบประเด็นอยู่ไหนวะ ไอเสืออะ
ไอเสือดาวที่เป็นผู้ชายที่หน้าล็อบบี้เหรอพี่
โอ้ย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 
อะไรนะอะไรนะ
ไอเสือดาวที่มันเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ไอเนี่ยมันเพิ่งล้มเนี่ยไอเอสเนี่ย ปักเสือดาวเนี่ย ไอเคียนี่ไอตัวจังไร มันเหมือนแบบทหารแบบ ทหาร PTSD อ่ะตายได้เลยตายได้เลยตายได้เลยอ่ะ
ผม save ผม save ผม save ไอเสือดาว
เฮ้ย
ฆาตกรแค้นไม่นะ ไอเสือดาวไม่ล้มไอเสือดาวไม่ล้มเมื่อกี้ผม save มันไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า
สามเครื่องที่
ไม่น่าทำเลย
กำลังปั่นอยู่เนี่ยผมปั่นหมดแล้วเนี่ย
อ่อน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 
เจ้าไปกูเกมนี้กูยังไม่เห็นเต้เลยเต้ไปไหนวะ
น้องน้อง
ก็อยู่เนี่ยอยู่ตลอดเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เห็นแล้วเดินผ่านเปล่า
เคยเจอหน้ามิชนไหม
อ่าไม่เห็น
นั่นแหละไม่เคยเจอหน้ากันเลย
เฮ้อไงรีเจียนเลย โอ้โห
โอ้โห
มา
เนี่ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ครับอุ้ย ไอ้โดนลมโดนลมผม
อูเย่แล้วแหละ
เอ้าหลุดแล้ว
ฮะ
สามารถฮิวได้บ้างไหมครับขออนุญาต
ไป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 เปิดประตูเปิดประตูออกออกออก
ขออนุญาต
ยูทูบเบอร์ต้องรอด
เปิดออกไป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 
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
นี่แน่
อยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยเบเกอร์เบเกอร์ไม่ต้องกลัวเบเกอร์ไม่ต้องกลัวเบเกอร์ไม่ต้องกลัว
นั่นไงมันจับเพื่อนอยู่มันจับเพื่อนอยู่
เบเกอร์ไม่ต้องกลัว
เคเค ไม่ต้องกลัวจริงนะ
ไหนมันอยู่ไหน ไม่กลัวไม่
Run.
กลัวอ้าว
ไหนไหนไหนเปิดต่อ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 แล้ว
เราจะไป เปิดต่อไม่ได้เจ็บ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  เปิดประตูเปิด
ไม่นะ
อย่าเพิ่งอ้อมอย่าเพิ่งอ้อมอย่าเพิ่งอ้อม
ประตูเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตู
อ้ามันวิ่งมาแล้ว
โอ้เจ็บกันหมดเลยอ้า
พี่แน่จริงเออ
วมัวมัวมัว
เออ เออเออเออ คน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มัวมัว ก็ได้ มันวุ่นวาย
เอาเดินมาเดินวิ่งไกลๆกัน
วุ่นวายจังวะ อ้าวประตูนี้ก็ออกได้นี่เปิดแล้วนะ อายุทำไมต้องรอด
อ่ะออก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 
มึงจะขวางทางทำเหี้ยอะไรเรา
ผมออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนตาย
ใครตาย
ไอ้เหี้ยประจานกู
อ้าว
อ้าวเอายู
โอ้ยแล้วนี่
แขวนประจาน
ทูบเบอร์กูไปหนึ่ง
ออกไปแล้ว
เอายูทูบเบอร์กูไปแล้ว ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่จะไปช่วยเพื่อนกันจริงเหรอเพื่อน ฮัลโหล
ช่วยจริงเหรอ ว้ายไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ช่วยพี่ช่วย
ไอเอาลูก
ไอ้ไปพวกพี่หนีกันหมดเลย
ก็เพื่อนเราออกหมดแล้วไง
ไอ้เหี้ยผมตาย
พี่ โอ้
ไอ้
โอ้
เออ
เหี้ย
โอ้พี่จำเป็นโอ้พี่จำเป็น
เฮ้ย
โอ้พี่จำเป็น
โอไม่รอแล้วโอ
ไม่นะ
เอ้ยผมจะไปช่วยเพื่อนแต่พี่ออกกันไปหมดเลย
โอ้พี่จำเป็นโอ้พี่จำเป็น
ทำอย่างนี้กันทุกคนไง
พี่จำเป็น
ตอนคนสุดท้ายออกไปแม่งความหวังหมดหมดหมดเลย
พวกพี่จำเป็นพวกพี่จำเป็น